สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยก็มารดน้ำผักจ้านะ แล้วก็ต่อน้ำใส่ถังเอาไว้จ้ะนะ เปิดน้ำใส่ถังเอาไว้ เผื่อยามคนเขาเข้ามาในสวนพร้อมๆกันนะเพื่อนๆ มันจะแย่งกันใช้ไอ้ท่อท่อแป๊บตรงเนี้ยจ้ะนะ จอยมาแต่เช้าจอยก็ต้องเปิดทิ้งไว้ในถังที่เรามีอยู่จ้ะนะ เผื่อมีคนเข้ามาทีนี้เราไม่ต้องไปแย่งต่อน้ำกับเขาเพื่อนๆอันนี้สวนของจอยจ้ะที่จอยเช่าเนาะ เพื่อนใหม่ๆยังไม่รู้ว่าจอยเช่าเขา ปีละเท่าไหร่ปีละสิบปอนด์จ้ามีน้ำให้ฟรี เช่าปีละสิบปอนด์ไม่ใช่ของรัฐบาลนะเพื่อนๆนะอันนี้ของ private จ้ะของส่วนบุคคล นะพื้นที่ส่วนบุคคลเขามีเจ้าของเป็น เป็นเจ้าของ ฟาร์มที่นี่แหละจ้ะ อันนี้ดอกไอ้นี่จะดอกคารามาย คาจอยก็เรียกไม่ถูกหรอกเพื่อนๆแต่ว่ามันแก้ปวดหัว ได้ดีจ้ะเห็นสมัยก่อนย่าบอกว่าสมัยก่อนก่อนที่จะมียาพารามีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะใช้สมุนไพรตัวเนี้ยเป็นรักษาอาการปวดหัวจ้ะนะปวดหัวปวดท้องอะไรอย่างเงี้ย ไอ้นี่หมดเพื่อนๆโตจะออกดอกหมดแล้วจะได้ก็ได้ตัดให้เขาสั้นลง จอยก็ได้รดน้ำผักไปละ ก็ให้ดู มาทุกรอบจอยก็ถ่ายทุกรอบนะจ้ะนะ ช่วงนี้ วันนี้ก็จะเดี๋ยวก็จะเด็ดใบมะเขืออีกจะมาทุกรอบจอยก็เด็ดทุกรอบอันนี้จอยแยกไว้ให้พี่สายต้นกล้วย ต้นกล้วยเหมือนที่บ้านจอยนั่นแหละเพื่อนๆแยกไว้ให้พี่สายกระถางหนึ่ง อันนี้กะเพราจากกะเพราขาวบ้านเราหอมมากเพื่อนๆนะจอยก็เด็ดกินหลายรอบแล้วจ้ะนะหน้าหนาวเขาก็ตายนะเพื่อนๆนะเขาไม่ทนหนาวนะ กะเพราจ้ะ แมงลัก โหระพาจ้ะเนี่ยโหระพา โหระพาบ้านเราหอมๆนี่ อันนี้ที่มันน้องใหม่ให้จอยมาจอยยังไม่ได้ไอ้นี่เลยเพื่อนๆเอ้ยบัวบกเนี่ย ยังไม่มีดินไม่มีกระถางที่จะใส่ไว้อย่างนี้ก่อน แตงกวาจะกำลังเลื้อย อันนั้นใบโหระพาจ้ะ นี่ก็มะเขือก็กำลังติดลูกจ้ะ ใบเขาจอยก็เด็ดบ่อย มะเขือ ตอแหลพันธุ์สีขาวจ้ะนะบางทีจอยพูดว่ามะเขือไข่เต่าพันธุ์สีขาวก็ขอโทษแต่จอยเป็นคนที่แบบ ไอ้นี่สับสนเรียกผิดเรียกถูกแมงลักก็โหระพาหลายรอบละ มะเขือตอแหลก็มะเขือไข่เต่าอยู่คุณเพื่อนเอ้ยโทษทีเถอะ คนเรามัน เนาะมีการผิดพลาดได้ เนี่ยอย่างเงี้ยจอยก็ต้องเด็ดเขาออกจ้ะ ปล่อยเขาแบบ เยอะไม่ได้กิ่งอ่ะไม่ต้องเอาไว้เยอะจ้ะเดี๋ยวเขาจะเอาเดี๋ยวพวกปุ๋ยพวกอะไรก็จะไปเลี้ยงแต่ แต่ไอเนี่ยกิ่งเขาหมดใบเขาหมด ไม่จำเป็นก็เอาออกมั่ง เนาะ เนี่ยจะหักทิ้งมั่ง จอยหักทิ้งเยอะนะมันมันต้องเด็ดทิ้งจ้ะนะถ้าไม่เด็ดทิ้งก็มันก็จะเยอะเกินไปมัน อาหารก็จะไปเลี้ยงแต่ไอ้นี่ แต่กิ่ง เนาะ นี่ก็เด็ดไปหลายรอบแล้วจ้ะ อันนี้ก็คือมะเขือตอแหลพันธุ์สีเขียวอ่อนมั้ง นี่ก็มะเขือตอแหลพันธุ์ขาวจ้ะนี่ลูกเขา น้ำเยอะๆนี่โหระพา ใส่แกงเขียวหวานวันนั้นโอ้ยอร่อยเพื่อนๆแมงลักก็กินกับขนมจีนก็อร่อยมาก ใบเขาใส่เลยมันจะร้อนจัด ใบออกเหลืองแล้วเพื่อนๆจอยเก็บไปหลายรอบละ จนมันจะออกดอกละ นะจ๊ะ นี่น้ำจอยก็เปิดทิ้งไว้อย่างนี้ เดี๋ยวจะเอารดพวกสลัดด้วย ดอกขาวตอง เหมือนดอกมะลิซ้อนเลย ขาวตอง กินก็ ขาวๆนั่นแหละขาวตองเพื่อน แตงกวาลูกแรกโตแล้วนะเพื่อนๆนะ มีอยู่สองลูกแตงกวาฝรั่งจ้ะ นะอันนี้ น้ำมันไม่พอมันก็จะเหี่ยวตายไอ้ ไอ้ลูกมันอะ จอยก็มาลดอยู่นะอันนี้ของไทยจ้ะจอยปลูกปะปะปนผสมกันไป ตัวนี้ก็มะเขือจ้ะแต่จอยจะเด็ดใบ เด็ดใบออกในพริกไง ที่น้องเขาให้มาน้องน้องใหม่ให้มา ถ้าว่ามันไม่โดนอะไรกินนี่มันจะ สูงแล้วจ้ะนะอันนี้มันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละเพื่อนๆเอ้ย นู่น พริกกำลังติดลูกอยู่นั่นจ้ะ มะเขือก็เริ่มติดลูกเหมือนกันจ้ะ จอยก็จะเปิดให้อากาศเขาถ่ายเทหน่อย เนี่ยไงมันจะเป็นคล้ายๆแบบหนอนอะ มาซอยมาไซกินไอ้อะไรนะมาซอนมาไซกิน ใบ เพื่อนๆ นั่นก็โซนมะเขือเทศมะเขือเทศก็กำลังติดลูกเยอะนะ กำลังติดลูกเยอะจ้ะ นั่น มีหลายลูกอยู่จ้ะ ผักสลัดยังไม่ได้เก็บแต่ยังไม่อยากกิน ลม ค่อนข้างจะแรงหน่อยวันนี้ อาทิตย์นี้ลมแรงจ้ะ ผักชีจ้ะก็พอได้เก็บเอาไปใส่ลาบใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่อะไร ยำอะไรอย่างเงี้ยอยู่เพื่อนๆดอกบานชื่น สวยเนาะ นี่พริกก็พริกพุ่ม หาซื้อง่ายจะตาม garden garden ทั่วไปในอังกฤษจ้ะหรือตามห้างอ่ะเขาก็มีขายอยู่ นี่ก็พริกเหมือนกัน คล้ายๆพริกจินดาจ้ะจอยซื้อมาจากไอ้ บี แอนด์ คิว นี่แหละที่ยอร์กอะจ้ะ เริ่มมีอะไรมากัดใบมันคล้ายๆหนอนเขียวอะแต่เรามองหาตัวไม่เจอ นี่คือ พวกมันดามะเขือจ้ะ ไม่รู้จะได้กินลูกไหมนะเพื่อนๆเอ้ย ทำไงได้นะ ลุ้นรอลุ้นอย่างเดียวอันนี้จอยยังไม่ได้ขนกลับบ้านเลย วันหลังก่อน ให้ให้พี่แอนดี้บ้างบลูเบอร์รี่เห็นไหมเนี่ยมีลูกเดียวเพื่อนๆที่สุกอะ ผักแพรว แล้วก็ดอกบานชื่น ต้นกล้วย นี่ก็ มะเขือมันอยู่ข้างในจอยเลยออกมาข้างนอกเพราะเราดูแล้วมันเหมือนมีเชื้อราเพื่อนๆ หญ้าจอยก็ถางไว้ตรงนั้นกองกองไว้ให้มันแห้งไง นี่ก็บรรดาพริกมะเขือจ้ะเห็นไหมโตงามมันใหญ่เลย มะละจอยก็เริ่มเลื้อยแล้วจ้ะน่ะ ว่าจะไม่ได้กินก็คงจะได้กินอยู่แหละนี่ต้นนี้จะสมบูรณ์ที่จอยเพาะเอง เนี่ยเพื่อนๆ พริก พี่แอนดี้เขา ดกดกจอยไม่รู้นะรสชาติเป็นยังไงเพื่อนๆ ไม่เคยกินสักทีพันนี้ ไม่เคยซื้อมาปลูกด้วยอันนี้เพื่อนไม่ใช่เพื่อนหรอกลูกค้าพี่แอนดี้เขาให้มา อันนี้จอยก็ยังไม่ได้ถางยังไม่ได้ถางเดี๋ยวค่อยถักให้ถาง นี่ไง แปลงไต้หวันจ้ะ กำลังห้อยลงมาอยู่นี่ ก็มีประมาณ สามลูกที่ว่าคงจะได้กินอ่ะ นี่ คงจะได้กินประมาณสามลูกสี่ลูกอะจ้ะนะ ที่กำลังติดอ่ะ อันนี้คงจะไม่ได้กินมั้งไม่รู้เหมือนกัน ดูไปจ้ะ เยอะตรงนี้ น้ำจะล้นละ ล้นละนะ ต้อง เปิด ใส่ถังไว้อย่างนี้จ้ะ ต้องเด็ดจ้ะนะถ้าไม่เด็ดไม่ได้จ้ะเพื่อนๆ ใบอ่ะไม่ใช่ดอกไม่ใช่ไปเด็ดดอกทิ้งนะเด็ดใบจ้ะ เด็ดใบเด็ด กิ่งที่แบบมันเยอะเกินอ่ะจ้ะออก จอยนี่เบื่อมากกับหนามเนี่ย <laughs> มันแทงมือจอยเพื่อนๆเอ้ย หนามไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยนะ คมมากจ้ะ คมจริงๆ ตัดนี่เพื่อทำให้ให้นี่จ้ะนะให้ ให้มันโล่งๆอ่ะจ้ะให้ต้นมันโล่งๆหน่อย ผึ้งจะได้มาผสมเกสรได้อ่ะจ้ะเพื่อนๆ ไม่ให้ต้นเขาแออัดเกินไป ลมจะได้เข้าได้ อากาศจะได้ถ่ายเท จะได้ไม่มีเชื้อโรคจากเชื้อราเชื้ออะไรเงี้ย จอยเด็ดเสร็จก็ประมาณนี้จ้ะ ต้นก็โล่งเลยทีนี้ แสงแดดก็ ทั่วถึงดีทีนี้เพื่อนๆ เพราะว่าบางทีมะเขือก็ชอบไอ้ที่แบบ อากาศถ่ายเทนะชอบความร้อนแต่ว่าชอบอากาศถ่ายเทจ้ะ ใบเยอะก็ไม่ดีมันจะไม่ติดลูก นี่จ้ะก็ประมาณนี้ ในนี้ก็ เด็ดใบออกเยอะพอสมควรจ้ะ ถ้าไม่เด็ดออกมันก็เยอะอย่างที่เห็นแล้วเนาะ แต่เราต้องเด็ดออก พริก ม่วงโอ้โหดกมากจ้ะ สีมันสวยดีไงเพื่อนๆ น่ะเห็นไหมดกดก ดกดีจ้ะ มะเขือก็ออกดอกแต่ว่าติดลูกเขาก็ร่วงนะเพื่อนๆนะ ไม่มันไม่โตมันก็ยังมีแบบร่วงเยอะพอสมควร จอยก็ได้เด็ดใบออก เยอะพอสมควรนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้ก็คือว่าอากาศถ่ายเทลมได้พัดมีผึ้งมีอะไรเข้ามาเนาะ ใบเยอะก็ไม่ดีจ้ะก็เด็ดๆออก ออกออกไปมั่งโอเคเพื่อนๆยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย